เบิกทราบครับโอปอครับแม่ครับลืมกันแล้วเสียงหลอกขึ้นเนาะโอปอครับผมไม่ใช่จะถูกเลขละบองวดนี้นะแม่เนาะจะออกพรรษาแล้วเด็กออกพรรษารก็ดังดังแม่แม่ปล่อยใส่ฟันมือตีมือแล้วได้เลขกันหาหนึ่งหนึ่งหาครับผม จ้งไดอันเรียกซี่รอครัแม่เลขแม่ดังจังเลยกันโอ้แต่พวกผมก็ซื้อพวกหลูก็ซื้อเป็นล้วหละบอกดังแง่ยี่สิไปหนึ่งหาศูนย์หาไปเราได้ครับเฮ้ยเอฟซี FC ซื้อเป็มลเ่ะสาวเก้าห้าเก้าหก เอออันโตเน้นของคุณแม่ได้มาไต่ใสา่าอค่ะเก้าห้าเก้าหกเก้าห้ามันก็เลขคำนวณแล้วมาบวกกันกับเพื่อนเขาให้มาเก้าหกเพื่อนที่ว่าเลขลับนั่นแหละครับคุณแม่แม่คุณแม่ก็เข,เขียนเลขลับไว้อยู่ได้หกปสองเอฟสีวงกลมอยู่ครับไอไอตัวที่ตัวเน้นของแม่ด้วยนะครับชุดนี้ใช่แม่ก็สุดท้ายที่เราจะติดคลิปเนี่ยเราก็แม่ก็ยังว่าเน้นไปที่เก้าห้าห้าเก้าคุณแม่ก็บอกอยู่ครับผมเออที่เบิดซับถามใหม่แม่น่ะครับ เลนตัวไหนเลนเก้าห้าห้าเก้าก็ว <sup> um. ิ 5, ่งก็มีเก้ากับห้าเลนรับสองหางแล้วก็บนล่างไว้ใช่ไหมหลักกลับแค่นั้นจบใช่ครับถ้าจะดูให้เป็นหกห้านั่นตรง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 เลยนะดูให้เป็นนะก็ปล่อยเก้าหกเก้าห้าเนาะโอ้เลขแม่นี่เข้ามาเป็นประจำเลยนะครับผมแม่ก็ถูกทั้งบนทั้งล่างทั้งวิ่งพุ่นแล้วอ้ ออกี่งวดแล้วแม่ที่ติดติดกันเนี่ยครับผมไม่หลุดสักงวดเลยแม่น่ปีนี้ยังไม่หลุดเลยเหรอครับไม่หลุดเลยแม่น่ะถูกเป็นบ้าถูกขนาดว่าสองเจ็ดเจ็ดสองมันอันแม่ก็เป็นบ้าไปซื้อหกสองไงเิ้าผู้เดียวปีเจ <c oughs> ้าผู้เดียวเอฟซีกับนี่ถือกันเกือบยี่สิบ้นอยู่โตมาถามดูไลฟ์ดูไลฟ์แม่ก็รำคาญแม่ก็ทั้งโมโห มันไม่ขายสองเจ็ดเจ็ดสองเนี่ยเมื่อมันอั้นก็เป็นสามเจ็ดเจ็ดสามหกสองสองหกพากันซื้อเป็นหรือเปล่าแม่ว่าอย่างนี้เขาก็เป็นบ้าถูกชนล่างชนบนแต่แม่เป็นบ้าถูกใส่หกสองอืมอืไม่กับด้วยก็ถือว่าวันนี้มาอีกอยู่นะหกคงจะเหลืออยู่วันนี้ยังมีอีกหรอครับแม่หกยังเหลือยังเหลือลอ, <laughs> อ,มอ้มันสิมากพวกเวทปีได้บอกแม่ มันหิมาหกแบบจนออกพังจ่าผมบ่ามันคือตกแต่อันตกเก่าแต่พันกับนี่ตกหม่แตกมมกอยู่อืมพัดก็ถือว่าเลขของคุณแม่เนี่ยเข้าเป็นประจํานะครับผมเข้าโอปอเข้าเรียกว่าเข้าเลยแหละครับแต่ถ้าเอฟซีตีตีความหมายเป็นว่าเลขลับอย่างงี้นนะคําว่าเลขลับแล้วก็ต้องซื้อไปกับเลขมันจะชอบเข้าตัวกลับตลอดให้สังเกตไหมโอปอใช่ใช่ครับแม่ครับ ให้หนึ่งสองออกสองหนึ่งจึงตะเริ่มเป็นเปิดเลือกก่อนจะเข้าพรรษามันเลยให้สี่เก้าออกเก้าสี่ครับให้ให้อะไรล่ะให้เก้าห้าออกห้าเก้าเ้อามันก็ยังดีเราจับจับตัวเลขใส่กันมาได้อยู่ครับเราต้องกลับด้วยนะครับคุณแม่เนาะเราก็ต้องกลับด้วยนะครับ กขาต้องกราบอปอมันอุปอยังเคยถามแม่เลยมันเป็นบนเป็นล่างได้แมมันก็เป็นได้หมดเลยเลขนะใช่ครับเออมันก็หายาก็จะเอาเลขอย่างละตัวมารวมกันให้ให้แตกครับไอคนคำนวณก็โหโหตึนตาตูบเลยแม่นะเดีวเชื่อไหมคุณแม่ปล่อยไปได้สี่วันนี้นะฝันดีมากเลยนะฝันว่ายังไงครับคุณแม่ครับ ฝันว่าเด็กผู้ชาย <c oughs> เด็กไม่เคยคิดถึงมันด้วยนะ <c oughs> เด็กของลูกของเพื่อนอนะ่ะครับมันจะสว่างแล้วแม่ฝันน่ะจะตีห้าแล้วละ่ะไอ้ฝันว่ามันมาวิ่งเล่นในบ้านนี่มันลื่นลม้มครับลื่นล้มที่นิดปากามันเลือดออกไปเลยคุณแม่ก็ตกใจอย่างหนักเลยพูด <c oughs> แล้วย,ยังจําได้เลยเนี่ยอ <c oughs> ้าวทำไมเป็นทำไมปื้มไม่ระวังละ่ะลูกวิ่งทำไมบอกเขาชื่อปื้มเด็กคนนี้นะครับอืม แม่ก็วิ่งเอาผ้ามาเช็ดปากมันเลือดเต็มมือแม่เลยพวกไม่ใช่จะเลขจะถูกแล้วบ่แม่ก็ว่าอย่างนี้ปล่อยเลขไปสามสี่วันแล้วมาฝันเลยฝันดีได้เนาะ่อนที่นี้แม่ก็เลยตีอายุมันหนักสิบห้าปีอเออคุณแม่ก็เลยแล้วทีนี้มันมาเข้ากับเลขที่คุณแม่ทำนวณนเนี่ยคมันเกาะกันหนึ่งห้าตรงๆเลยหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ย ก็เลยว่าม่ตัวนแน่ของมเอาเอาเอาเริ่มแนกเอาบนก่อนเนาะเอาบนก่อนเนาะบนแบเนาะเอาวิ่งก่อนแม่วิ่งก่อนเลยครับอ้วิ่งก็วิ่งเก้ากับสองแล้วเก้ากับสองเนาะรองห้าเออบนหรือล่างครับแม่เก้านะบนเก้ากับสองนะบนบนล่างวิ่งห้าเลยล่างวิ่งห้าวิ่งห้ากับเจ็ดวิ่งห้ากับเจ็ดค่ะ ไม่แม่รักไงแม่แม่เนี่ยมันมันมันจะพลาดหน้าเบิกทรับแต่แม่คิดว่ามันหลักสิบอะเก้าเนี่ยเก้าหลักสิบเจ็ดหลักสิบเจ็ดหลักสิบเก้าหลักสิบสองหลักสิบสองหลักสิบห้าหลักหน่วยมีห้าตัวเดียวเนาะที่เป็นหลักหน่วยเนาะแม่เนาะค่ะน่ารวยวุ้งนี่วี้งแม่ พอเสร็จ้นรับมาจานปนนันนี่นันน่งงามอยัดรักลล้อยนลอยรู้ตูนแม่ได้จี้แต่นี่ก็ตาตบอยูแปดอกมือแล้วคำนวณมาหนี่มานั่งกอดกันอยู่นี่นั่นเลขครับโอเคนะครับจับคู่ตัวไหนครับแม่ครับจับคู่สองเก้าเลยหางเดียวบนหรือล่างครับแม่ บนค่ะบนสองเก้าสองเก้าเก้าสองเลยเอฟซีตัวรองสามเก้านะเก้าสามเอฟซีนี่ครับคุณผอสองเก้าจ้าอีหางก่อนแม่ตัวเด็ดมันคือเก้าสองกันแหละเปิดตั้เก้าสองจ้าสามเก้าด้วยเหรครับแม่เก้าสามเก้าสามซื้อให้เป็นนะเอฟซีบนปะจ้าบนค่ะนี่ชุดบนเนอครับสองหางเท่านั้นเลย กลับเขเป็นสี่คู่ใช่ไหมล่ะใช่ครับอ่าสามตัวค่ะจดเลยสามตัวเมื่อแตกออกพรรษาครับเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสองหกสามเก้าครับฟันล่างล่างทีนี้ฟันล่างครับฟันหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้า ลองล่างแปดสองหางเดียวลองล่างแปดสองหางเดียวค่ะหางเดียวค่ะคิดว่ามันจะมาล่างอ่ะเพรวันนี้หนักๆเลยล่างเป็นล่างบนเป็นบนแปวก็าคุณแม่ก็นัวไปหมดแหละไม่ได้สนนหวานแง่นต้องหวานให้สุดไปหวานครึ่งๆกลางๆครับอันนี้เป็นสูตรของคุณแม่ใช่ไหมครับองตัวเดียวอะไรนะครับแม่ฟันหนักๆ วิ่งสองบนล่างตัวเดียวอยากได้เงินเนี่ยวิ่งสองบนล่างตัวเดียวค่สองบนล่างตัวเดียวแม่จัดไว้เราเด้อมาดีเน้นตัวไดแม่เน้นไปที่เน้นไปที่เก้าสองเบิกซับฟันบนเก้าสองฟันบนล่างเน้นไปที่หนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าหนึ่ง ไม่ต้องกลับให้เขาอ่ะมันจะตรงแล้วเนี่ยมันจะออกตรงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องกลับใช่ไหมครับแม่ไม่ต้องกลับให้เขาพิดเองให้เขากลับเองเนาะให้เขาวัดดวงไปเลยครับก็ข้างบนก็บอกแล้วเนี่ยจ <laughs> ะติกระติกไวมั่งครับอันนี้เป็นสูตรของ,ของคุณแม่แใช่ไหมครับผมในก่อนออกหนึ่งวันก็ยังมีอย่างละหนึ่งหางบนล่างนะคะอ๋อเบิดซับเลขลับจะมาก่อนเลขออกใช่ไหมครับแม่ วันก่อนออกอยู่โอ้ครับผมถ้าเขามาตรงกันกับคุณแม่นี่ก็คือฟันมันหัวแตกเลยทีนี้น่อยโี้วันที่แล้วคุณแม่ก็ฟันไว้เก้าห้าเด้อปอครับรครับใช่ครับแม่าฟันไว้ที่เก้าห้าหางเดียวทีนี้เราฟันไว้ที่เก้าสองสองเก้าเนี่ยหางเดียวขวานชุดบนครับดูที่ว่าเขาจะมาตัวไหนอืม,มันแค่ บนหนึ่งหางล่างหนึ่งหางค่ะเลขครับวดนี้บนหนึ่งหางล่างหนึ่งหางล่างหนึ่งหางแค่นั้นไม่เยอะครับค่บ<ก>ะเอสซีเขาบอกไม่เห็นเลยรอดูคลิปคุณแม่โทรมาเป็นสิบยี่สิบกว่าสายแล้วโว้วคุณแม่ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เลยบอกโอปอก็ยุ่งเบอร์ซบก็ยุ่งคุณแม่ก็ยุ่งบอกนี้ครับผม,ว,มวันนี้ก็เอาสูตรของคุณแม่ไปก่อนเนาะคุณแม่เนาะค่ะเอาสูตรไปก่อนครับ ดูไปมันก็ไม่เยอะหรอก FC เอ้ยครับไม่หลายครับคับแม่ยิ่งฟาดยิ่งก็หางว้าอุ่นนนิงถูกครับเดี๋ยวใกล้ๆวันเนาะคุณแม่เนาะจะเป็นเลขลับของเพื่อนคุณแม่นะครับค่ะก่อนออกหนึ่งวันเด้อครับให้ FC พิมพ์รอไว้นะครับนะคุณแม่เนาะรอเลยได้ชัวร์แน่แน่ปล่อยไปก่อนเลยชุดนี้ครับปล่อยก่อนเลยคิดว่าถูกแล้วล่ะพอแม่ปล่อยได้สามสี่วันคุณแม่ก็ฝันโอ้ ฝันดีฝันดีด้เนาะแม่นาะงวดก่อนยังบอกเบิรกซับอยู่ได้ว่าเป็นยังคือฝันแต่ตำรวจยับก็รอกระเดียเธอสันดอกครับฝันวมันมีเพื่อนฝันเกี่ยวกับตัวแม่อีกนะเยอะเลยมีมีเพื่อนที่อันเบิรักซับรู้จักยายสมไหมล่ะอ๋อครับผมยายโสมฝันเกี่ยวกับแม่เลยโอ้งวดนี้ใช่ไหมแม่ว่าว่าได้กินอะไรไม่รู้กับแม่เนี่ยคุณแม่ มีของกินเยอะแยะเต็มเลยหิ้วมามาแบ่งให้แกกินแกบอกโอ้ของเต็มเลยพายเซเลยเขาบอกพายเซเลยเราบอกแกก็พูดอยู่วันนี้นอนคุยกันอยู่ครับผมแกหมอหรอยูน้ำเจ้าเขาบอกอืแกบอกแกถมน่ะครับครับวิชาถูกตันดอกแล้วก็มีคนสัน การนี่ครเป็นแนวทางเด้อค่ะชอบจังตามบอมักกระพานทางช่องนําเสนอเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสําหรับแนวทางมีความเสี่ยงถ้าชอบก็ตามคันบอมักกระพานนะค่ะเนาะแคปไว้นะคะ fc แคปไว้จดไว้ค่ะแต่ว่าโค้งสุดท้ายซีมีอีกอยู่เด้อ ไ้รอเบ่งอีเ้อค่ะเด้อ